มีคนบอกว่า ถ้าอยากรู้ว่า ความรักหน้าตาเป็นยังไง ให้มองที่กุหลาบแมรี่ลูดอกนี้ ดอกไม้สีแดงกำมะหยี่ที่อบอุ่นเหมือนอ้อมกอด และลึกล้ำเหมือนหัวใจของคนรัก เธอคือกุหลาบพุ่มจากฝรั่งเศส เพาะพันธุ์โดยแมแลนอินเตอร์เนชั่นแนลในปี สองพันเก้า ฟอร์มดอกแบบโรเซตกลีบแน่นกว่า เจ็ดสิบ กลีบ ไล่เฉดจากแดงไวน์เข้ม สู่แดงเชอร์รี่ปลายกลีบ งดงาม ราวกับบทกวีของธรรมชาติ เธอมีกลิ่นหอมอ่อนๆ แบบกุหลาบโบราณ อบอุ่น แต่ไม่ฉุน ลำต้นทรงพุ่มกระทัดรัด สูงประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตร ใบเขียวมันวาว ตัดกับกลีบแดงเข้มได้อย่างสง่างาม เธอชอบแสงแดดเต็มวัน รดน้ำเพียงปานกลาง ดินต้องโปร่ง ระบายน้ำดี และจะตอบแทนด้วยดอกงามที่บานให้เห็นตลอดปี แต่ละดอกอยู่ได้ราว สามถึงเจ็ด วัน และในยามเช้าที่มีหยดน้ำ กลีบของเธอจะส่องประกายเหมือนไฟอ่อนๆจากหัวใจ แมรี่ลูคือสัญลักษณ์ของความรักที่มั่นคง สง่างาม และไม่โรยรา ทุกดอกมีเรื่องเล่า มาตามฟังได้ใน Rose Stories จาก Bloom with Me เพราะทุกดอกไม้มีหัวใจอยู่ข้างใน